สวัสดีค่ะ EP นี้เราจะไปดูสวนมะยงชิดกัน มะยงชิดอร่อยอร่อยปลอดสารนะคะ แต่ที่ลืมไม่ได้แมสล้างมือนะคะ ใส่เตรียมไปให้เรียบร้อยทุกสถานที่นะคะ จัดกันไปเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าสวนมะยงชิดที่นี่มันเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันจ้า มาถึงกันแล้วจ้า ฟาร์มบ้านไร่ชายคา ใครอยากมาเที่ยวแวะมาได้นะคะ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพเลย เข้าเลียบสระบุรีหรือมาเส้นคลอง15หรือมาเส้นธรรมกายก็ได้ ใครอยาก มาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะส่งปักหมุดไปให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวนมะยงชิดของที่สระบุรีไม่ถึงนครนายกนะ เกือบเกือบถึงอำเภอวิหารแดงเดี๋ยวเรามาดูกัน ไปเดินดูเที่ยวกันนี่เก็บใหม่ๆนะจ๊ะนี่ ไข่อะไรอะเหมือนไข่แดงนี่ พี่เขาแบบว่าเป็นฟาร์มที่เขาแบบ อะไรอะดูแลอย่างดีมากอะทุกอย่างดู ให้ดู เดี๋ยวชิมได้เลยดูดิยางติดน้อยมากเพราะพี่เขาห่อไงเขาพิถีพิถันมากดูดิลูกไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะกำลังนี้นี่แตกแล้ว แก่ไม่แก่ไม่รู้แต่ว่าลูกแตกเองนะคะ อยู่ในห่อแต่แตกเองนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันขออนุญาตชิมลูกแตกๆได้ไหมเนี่ย นี่หนูขอกินลูกแตกๆโอเค นี่มันล้าวแต่มันอร่อยมากนะ คือใครอยากสั่งออเดอร์ไม่อยากจะพูดปีหน้าปีละครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ใครอยากกินมะยงชิดรีบนะ ปีละครั้งเดียว อันนี้ไม่ล้างด้วยค่ะขอบอก
ไม่ต้องล้างรับรองความปลอดภัย
อร่อยอ่ะ
ไม่หวาน
อร่อยมาก อร่อยจริงโอ้ยทำไง อยากได้ เนื้อทำแบบนี้เลยอ่ะ อร่อยอ่ะทำไงอร่อยมากจริง เม็ดเล็กมากอ่ะ แล้วดูเนื้ออย่างเงี้ย อุ้ยไม่อยากจะพูด เม็ดลีบแบบนี้ค่ะ ส่วนไม่ไกลฉันเสร็จฉันแน่ส่วนนี้นะคะ แต่ใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้เดี๋ยวเราพาไปดูในสวนกัน นี่ พวงงามๆแบบนี้นะคะ อันนี้มะยงชิดนะคะ แต่ทำไมลูกเล็ก เกิดจากสาเหตุที่เรากินมะยงชิด แล้วเราก็คายเม็ดแล้วก็โยนโยนโยนทิ้งไว้ตามพื้นค่ะ มันก็เลยเกิดต้นนี้ขึ้นมา พอเกิดต้นนี้ขึ้นมา มันก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ แล้วที่นี่นะ มีบึงบัวดูสิ นี่ มีเขียวเวย มะยงชิดกับมะปรางไม่แตกต่างกันมากนะคะ เพียงแต่ว่าเนื้อมะปรางอาจเนื้อมะอะไรอะมะปรางอะ
ของผมไร้สารไม่ต้องก็กินได้เลย
ของมะปรางเนี่ยมันอาจจะเขาเรียกว่าเม็ดอาจจะใหญ่กว่า เนื้ออาจจะน้อยกว่า
ใหญ่กว่า
แต่ถ้าเกิดเป็นมะยงชิดอะเนื้อมันจะแน่นกว่าหวานกว่านะคะ
กรอบกว่า
เนื้อมันบางปากเปลือกมันจะบางกว่า อันนี้เปลือกมันจะหนานะคะ ถ้าเป็นมะปรางเปลือกจะหนากว่าแล้วเนื้อน้อยกว่า นี่เราห่อกันไว้แบบนี้ ส่วนนี้นะคะสวนปลอดสารนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะนี่นะ นี่
ปลอดสารครับไม่มีการฉีด
ไม่มีใส่ฉีดนะคะ สวนกันแบบนี้นะ นี่นี่ห่อนี่ ต้องห่อกระดาษกันแมลงนะจ๊ะเดี๋ยวนางมากินพี่เขาก็พิถีพิถันดูแล เดี๋ยวขอกินมะปรางก่อน มะปรางหวานมาก หวานมาก แต่ว่าที่บอกไงเม็ดมันจะใหญ่กว่ามะยงชิดไง
เม็ดมันจะใหญ่กว่ามะยงชิด
แล้วเนื้อมันจะบางกว่า เนื้อมันน้อยกว่า แต่หวานมากอ่ะ
ถ้าจะถ่ายต้นโน้นก็สวยแล้วต้นที่นั่นนะต้นโน้นจะเป็น
อู้ตาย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 
ชมพูพิจิตรมันจะดกแบบนี้
ชมพูพิจิตรเหรอฮะ
ครับหวาน
อันนี้พันธุ์นี้นะมะยงชิดต้นนี้นะคะต้นนี้พันธุ์
ชมพู
ชมพูพิจิตร
พิจิตร
แพนไปดูบนยอด นี่นะคะ พี่เขาก็ต้องใช้ไม้ค้ำให้ปีนขึ้นไปเก็บดู เห็นไหมเห็นไหมใครอยากมาเที่ยวเดี๋ยวจะพามาเที่ยวสวนนะทักมาเลยปีหน้าเจอกัน
จะเอาทุเรียนลง
อันนี้รางจืด
ล้างจืดครับนั่น
ใช่นี่รางจืด ใบรางจืดนะคะล้างพิษในเลือดนะคะลดเบาหวานลดความดันนะคะกินก็ต้องกินในปริมาณที่จำกัดนะคะคุณจะกินตลอดมากๆก็ไม่ได้เดี๋ยวมันจะล้างเลือดดีคุณไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะล้างเลือดเสียๆนะคะคนที่กินเหล้าดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆก็สมควรจะต้มน้ำกินนะคะเอาใบแก่ๆไปต้มสัก10 ใบนะคะต้มกินเป็นเหมือนชาเลยค่ะแล้วคุณจะมีประโยชน์มากหรือใครอยากจะไปใส่น้ำตาลนิดๆแช่เย็นนะคะชื่นใจค่ะนี่ค่ะต้นรางจืดนะจ๊ะ วันนี้นะคะ มีกี่โลประมาณเกือบ100 โลหมดเนี่ยเต็มนี้ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวเราจะมาใหม่อีกรอบหนึ่งให้พี่เขาเก็บก่อนตอนนี้แต่ว่าเราขนไปได้เท่านี้ค่ะเอารถมาแค่นี้ขนได้แค่นี้ นี่ดูเลยแน่นรถไหม โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อค่อยว่ากันอีกทีนะจ๊ะโอเคจ้า เรากลับมาถึงกันแล้ว กลับมาจากสวนแล้วนะคะ ถึงที่ร้านเป็นที่ปลอดภัยเตรียมแพ็คของส่งลูกค้าแน่นอนเลยยังไงก็ ต้องขอฝากช่องคุณนายต้อมไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปไหนกันต่อ คอยติดตามกันนะจ๊ะ พาเที่ยวสนุกสนุกแบบบ้านๆกันเลยจ้า นี่ก็ไปเก็บมาจากสวนบ้านๆกันเลยนะจ๊ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า ไปแล้วไปแพ็คของก่อน แทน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 ช่วยช่วยช่วยยิ้วหน่อย